อย่าเพิ่งโดนนะยังไม่มีสินค้า ยังไม่ได้เอาสินค้ามาวาง คอนฟลิกคอนฟลิก เมื่อวานเนี้ย ไลฟ์ ไลฟ์แล้วก็ แล้วก็โดนนิดนึง เดี๋ยวหน้าร้านนะคะหน้าร้าน จะไม่ให้เห็นโดยเต็มตัวนะคะอันนี้หน้าร้านนะคะเดี๋ยวถ้าขึ้นแจ้งเตือนเนี่ยก็จะได้ ต้องไม่ให้เห็นเต็มตัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะคะตรงนี้จะเป็นตลาดนะคะ ทาง เนี่ยทางที่มานี่ค่ะตรงเนี้ย จะ